สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวเหรียญที่ มีราคามากกว่า ห้าแสน บาทนะครับถ้าเกิดว่าใคร ที่ถือไว้ในมือนะครับมีโอกาสลุ้นเลยใครที่ครอบครองหรือว่า นะครับถือเหรียญนี้ไว้อยู่ในมือนะครับรุ่นนี้มีโอกาสแจ็คพอตครับพลิกชะตาชีวิตจากเหรียญเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้น แน่นอนครับในส่วนของเรื่องราวและก็ข่าวสารนั้นนะครับมีทั้งข่าวจริงและก็ fake news นะครับหรือว่าข่าวปลอมนั่นเองครับมีในหลายช่องนั้นออกมาทำคลิปวิดีโอนี้บางช่องนั้นก็นะครับเป็นช่องที่เชื่อถือได้และเชื่อถือไม่ได้นั่นเองครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งใครพบเจอแล้วก็มีนั้นสามารถส่งประเมินราคากับทาง Siam Channel ได้นะครับเรามี คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ให้ท่านด้วยสามารถติดต่อได้ครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวความจริงนะฮะในตลาดนักสะสมให้กับนักสะสมมือใหม่ได้ทราบกันนะครับว่าเหรียญนี้ทำไมถึงมีราคาสูงขนาดนั้นผมขอความกรุณาก่อนอื่นนะครับขอรบกวนทุกท่านฟังคำบรรยายและก็ดูคลิปวิดีโอให้จบแล้วคุณจะเข้าใจครับแน่นอนครับในส่วนของการซื้อขายจาก Siam Channel ไม่ต้องทำใบรับรองใดๆทั้งสิ้นครับข้อมูลเป็นแบบไหนนี่นะครับทุกคนครับฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่หน่อยแล้วกันนะครับเอาเลยนะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญนี้กันเลยนะครับสำหรับเหรียญที่นะครับหลายคนนั้นสอบถามเข้ามาว่าอาจารย์สยาม มันขายได้จริงไหม มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่าที่บ้านนั้นมีจำนวนมากครับถ้าใครมีมากๆท่านมีสิทธิ์ลุ้นแน่นอนแต่จะใช่หรือไม่เรามาฟังการบรรยายนะครับแน่นอนในส่วนของเหรียญที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งนะครับต้องบอกว่าผ่านมาเนิ่นนานหลายปีเลยทีเดียวนะครับเป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าและน่าสะสมครับด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้จะมีข้อความที่ที่แตกต่างจากเหรียญทั่วไปก็คือคำว่าสยามินนั่นเองครับจริงๆแล้วตรงนี้ต้องเขียนว่ามอม้าใช่ไหมครับแต่ตรงนี้เขียนว่าสยามินนะครับบางท่านก็ว่ากันว่าเป็นเป็นเหรียญที่นะครับมีการนะครับทำบล็อกผิดนะครับจริงๆต้องใส่มอม้าอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับแต่เอาเถอะครับนั่นคือสิ่งที่ไม่ใช่ประเด็นหลักครับประเด็นหลักของคลิปวิดีโอนี้คืออยู่ด้านหลังครับขออนุญาตพลิกเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับเป็นแบบนี้ครับ แน่นอนครับถ้าเกิดว่ามาดูตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนี้ต้องร้องว้าว ที่บ้านมีเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูคลิปนี้ให้จบและฟังบรรยายดีๆแล้วคุณจะเข้าใจนะครับเหรียญนี้ด้านหลังเนี่ยนะครับเขาเรียกกันง่ายๆว่าเหรียญห้าบาทครับเหรียญห้าบาทดูตรงไหนก็เลขห้านะฮะเขียนบอกไว้เลยว่าห้าบาท นะครับส่วนฝั่งนี้เขาเรียกว่าครุฑ ครุฑนี่เป็นครุฑเฉียงที่เขาว่ากันเนี่ยฮะคือเล่าเล่าที่เขาลือกันมาว่าครุฑเฉียงห้าบาทราคา ห้าแสน บาทขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไหมนี่คือประเด็นที่ผมจะบอกกับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับจำให้ดีนะครับเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงนั้นราคา ห้าแสน ขึ้นนั้นจริงหรือไม่จริงต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเรื่องจริงครับเรื่องจริงนั้นตรงไหนล่ะอาจารย์ที่นะครับที่จะทำให้เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงเนี่ยซื้อกันได้ถึงหลักแสนถึง ห้าแสน ถึงมากกว่า ห้าแสนนะนี่ตรงนี้ที่คุณต้องรู้กันก่อนเอาอย่างนี้นะครับผมจะไล่เรียงแบบนี้นะครับคือเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงนี่นะครับพศเนี่ยนะครับพศตรงนี้เนี่ยนะครับที่ท่านได้เห็นเนี่ยนะครับตรงนี้คือตัวแปรของเหรียญนะครับต้องบอกว่านี่ครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีผลิตออกมานั้นมากมายหลายพศด้วยกัน แน่นอนครับสำหรับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยนะครับก็ผลิตออกมานั้นหลักล้านครับ นะครับอีกหนึ่งพศนะครับที่ทุกคนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนะครับค้นหาทางบ้านได้ นะครับอีกหนึ่งพศก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ จริงหรือไม่ครับครุฑเฉียงเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ท่านหยิบออกมาดูเยอะๆเนี่ยท่านต้องเจออยู่สองพศก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ใช่หรือไม่ครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็หลักล้านขึ้นนะครับหลายล้าน สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับก็หลักล้านขึ้นหลายล้านเช่นกัน เพราะฉะนั้นเหรียญที่มีราคาสูงเนี่ยผลิตเยอะขนาดนั้นความเป็นไปได้นั้นมากน้อยเพียงใดครับก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งถ้ามากขนาดนั้นผมว่าโอกาสเป็นศูนย์ครับที่จะมีราคาหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านหรือแม้กระทั่งหลักพันนะครับแต่ว่านะครับเหรียญเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเหรียญครุฑเฉียงนั้นมีออกมาหลายพศด้วยกัน ก่อนที่จะมาเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั้น ว่ากันว่านะครับมีการผลิตขั้นกลางอยู่นะครับนะฮะมีการผลิตขั้นกลางกันอยู่นะครับเพราะว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั้นออกมา แล้วพอต่อมาก็จะเป็นพศนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ จะไล่เรื่องราวแบบนี้นะครับก็คือผลิตออกมาเริ่มต้นเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับแล้วต่อมานะครับท่านก็จะเจอเหรียญรุ่นนี้ครับ คือพศ สองพันห้า ร้อย ยี่สิบห้า ครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คือต่อต่อจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับเป็น สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วนะครับปรากฏว่านะครับปรากฏว่านะครับต้องฟังให้ดีนะครับปรากฏว่านะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยในขณะนั้นเนี่ยนะครับในท้องตลาดเนี่ยก็ยังเยอะอยู่ นะครับจึงมีการหมุนเวียนได้พบเจอกันได้ได้ง่ายอยู่ในขณะนั้นก็ถือว่าไม่ได้ขาดแคลนในระบบเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วก็มีการจ่อที่จะผลิตครับ จ่อที่จะผลิตนี่คือจุดนี้เลยแหละนะครับระหว่างขั้นกลางเนี่ย สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ย มันมีอยู่อีกหนึ่งพศที่จ่อที่จะผลิตครับเนื่องจากว่ามีข้อมูลทางหนังสือหรือกรมธนารักษ์หรือนะครับหนังสือที่มีความเชื่อถือได้เนี่ยได้มีการระบุไว้ว่านะครับมีอีกหนึ่งปีก็คือนะครับจำให้ดีนะครับจำให้ดีนะจำพศที่ผมจะพูดถึงให้ดี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ ครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก่อนมาเป็น ยี่สิบห้า นั้นว่ากันว่าจะเริ่มผลิตกันแล้วนะครับแต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับบางคนก็บอกว่ามีการทำรูปแบบบล็อกเหรียญตัวอย่างออกมาแล้ว นะฮะบางท่านก็บอกว่ายังไม่ได้ทำเป็นแค่โครงสร้างแต่เอาเถอะครับนะข้อมูลที่เป็นจริงจริงๆเนี่ยนะครับเหรียญตัวอย่าง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี้นะครับตามข้อมูลในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีใครโชว์เหรียญจริงครับนี่นะฮะที่เขาตามหาว่านี่ครับเผื่อมีใครฟลุกไปเจอเหรียญครุฑเฉียงแบบนี้นะครับแล้วเป็นพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ นะฮะจำให้ดีนะครับพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คือเหรียญที่มีราคาสูงหลักแสนเรื่องจริงครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประการใดนะครับระวังนิดนึงนะครับบางคนนั้นก็แซดไปสอบถามไปประเมินราคาแล้วดูคลิปไม่จบฟังรายละเอียดไม่ดีดูข้อมูลที่เป็นเท็จที่เป็นข่าว fake news มาแล้วไปเจอช่องมิจฉาชีพนะครับมีการให้ทำใบรับรองก่อนการซื้อขายสรุปแล้วว่าท่านเสียเงินค่าทำใบรับรองแต่เหรียญยังไม่ได้ขายครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือข้อความที่เป็นจริงที่สุดนะครับและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์จาก Siam Channel นะครับก็คือเหรียญครุฑเฉียงนะครับแบบนี้ต้องเป็นพศ สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ เท่านั้นหรือ ยี่สิบสี่ เท่านั้นนะครับถึงจะมีมูลค่าสูงถึงหลักแสนนะครับใครพบเจอเหรียญรุ่นนี้นะครับนะครับถ้าเกิดท่านเจอ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับสามารถส่งภาพนะครับมาประเมินราคากับ Siam Channel ได้เราก็ยินดีประเมินให้กับเพื่อนๆนะครับส่วน สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยมีเหรียญสองเหรียญไม่ต้องส่งมาประเมินก็ได้นะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาท่านนะครับเราต้องการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เท่านั้นนะครับถ้าใครมีนี่ถือว่าฟลุกเลยนะครับติดต่อได้เลยนะครับ ไอ ดี โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับสยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า นั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชม Siam Channel นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็เม้นบอกกันด้วยนะครับว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นั้นหายากหรือหาง่ายเหมาะสมกับราคานี้หรือเปล่าครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ